ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Garren Gamer นะครับในคลิปนี้นะครับเราก็จะพามาดูนะครับในส่วนของเอฟเฟกของเก้าสกินใหม่นะครับเป็นเก้าสกินใหม่ที่อัปเดตเข้ามาล่าสุดในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะพามาดูว่าแต่สกินนะครับจะมีเอฟเฟกเป็นยังไงสกินแรกนะครับเป็นสกินใหม่ของเอเซนกานะครับสกินเนี้ยทางเซิร์ฟไทยเขาจะแจกฟรีนะครับสกินเนี้ยมีเอฟเฟกนะครับมีเอฟเฟกนะ แจกฟรีนะครับ อันนี้ก็คือเอฟเฟกการโจมตีปกตินะครับ นี่ครับการโจมตีเอฟเฟกจะเป็นสีทองแล้วก็โทนสีเขียวนะครับ อันนี้เป็นสกิลที่หนึ่งครับเป็นต้นคริสต์มาสนะฮะ นี่เลยครับ สกิลหนึ่ง แล้วก็ตอนแช่แข็งนะครับ แล้วก็สกิลสองครับ นี่ครับสกิลสอง เป็นบอลสีทองนะครับ ดูนะครับสกิลสองฮะ ปึ๊บ แบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกของสกิล Ultimate นะครับ จะเป็นการปล่อยรถไฟนะครับไปโจมตีเป้าหมายนะครับ นี่ครับเอฟเฟกก็จะมีดาววนรอบตัวเป้าหมาย อันนี้ก็คือสกินใหม่ของ เอเซนกาที่แจกฟรีนะครับเอฟเฟกก็จะประมาณนี้นะครับสกินต่อมานะครับเป็นสกินใหม่ของดาซี่นะครับสกินนี้เป็นสกิน Valor Pass เซิร์ฟอื่นเซิร์ฟไทยก็แยกขายเหมือนเดิมนะครับที่จริงอ่ะเซิร์ฟไทยควร Valor Pass มีแค่เลเวลหกสิบอ่ะเดือนละครั้งนะครับแต่ว่าอันนี้สองเดือนครั้งอ่ะ แล้วก็บางครั้งอ่ะ Valor Pass ที่แยกขายอ่ะมีแต่สกินดีๆนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูเอฟเฟกต์นะฮะ นี่นะครับดาซี่ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์การโจมตีปกตินะครับ ดูครับการโจมตีกระสุนนะครับสุดกระสุนเวทอ่ะ จะอยู่ในหัวเป้าหมายนะฮะแล้วก็สกิลหนึ่งครับเห็นไหมครับมันร่างมันใหญ่ขึ้นอ่ะ มันใหญ่กว่าตอนที่ ไม่มีสกินนะฮะร่างปกติ อันนี้ครับสกิลสองฮะ นี่ครับ เอฟเฟกต์อวกาศ นี่นะครับ ปึ๊บประมาณนี้สกิลสอง แล้วก็ในส่วนของสกิล Ultimate นะครับ นี่นะครับสกิล Ultimate ชิป แล้วก็บางวางบอลนะฮะแบบนี้ ราคาก็ต่อหนึ่งสกินนะครับไม่เกินห้าร้อยปองนะครับไม่เกินนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าดาซี่กิจกรรมจะมารูปแบบไหนนะครับจะเปิดขาย หรือแบบมายัดมาพร้อมกับสกินอื่นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาแจ้งข่าวอีกทีนะครับประมาณนี้ในส่วนของสกินของดาซี่นะฮะสกินต่อมานะครับเป็นสกินใหม่ของคีร่านะครับสกินนี้เป็นสกินนะครับที่มีเอฟเฟกต์สกิลอยู่ระดับ limited ส้มนะครับแล้วก็เป็นสกิน Valor Pass เซิร์ฟอื่นเซิร์ฟไทยก็แยกขายเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ นี่ครับของคีร่านะฮะ แล้วก็สกินเนี้ยชุดจะมีอยู่สามสีนะ อันนี้เป็นร่างปกตินะครับ ตอนไม่มีชุด แต่ว่าถ้าตอนที่มีชุดนะครับดูดูนะฮะ นี่นะครับ อันนี้คือชุดนะ มีสามสีนะครับ ก็จะมีสีแดง สีเหลือง แล้วก็สีม่วงครับ
送你的礼物，
นี่ครับชุดประมาณนี้เลย
喜欢吗？
ส่วนตัวในเกมนะครับ ตอนที่มีชุดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพามาดูนะฮะ มาเริ่มที่สีเหลืองนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ สีเหลือง อันนี้เป็นร่างชุดนะฮะ นี่ครับ
谁都别想拦住
ปึ๊บปึ๊บตอน combo skill แล้วก็ชุดสีม่วงครับ
我来找你了。
ครับรัวๆฮะ แล้วก็ชุดสีแดง นี่นะครับ ประมาณนี้ในส่วนของชุดนะครับ ส่วนร่างปกตินะครับ เดี๋ยวเราดูนะฮะ นี่นะครับ การโจมตีปกติปึ๊บ แล้วก็ในส่วนของ เอฟเฟกต์ skill ที่หนึ่งครับ นี่ครับ skill หนึ่งปึ๊บ แล้วก็ในส่วนของ เอฟเฟกต์ skill ที่สองนะครับ เดี๋ยวเราดูนะฮะ skill สองผมมองว่าสวยนะครับ skin เนี้ย เสียดายนะครับ ไม่อยู่รอบแพทอะ นี่เลยครับ skill สอง
你要去哪里呀？
ชึบ แล้วก็ในส่วนของ เอฟเฟกต์ของ skill Ultimate นะครับ นี่นะครับ skill สาม
拦住我！
ปึ๊บตอน combo ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของสกินใหม่คีรานะครับ สกินต่อมานะครับเป็นสกินใหม่ของเอลสูนะครับ สกินนี้เป็นสกินที่ร่วมมือกับเกม Honof of King นะครับหรือเกม Hok นะครับ สกินนี้เป็นสกินที่มี เอฟเฟกต์ skill นะครับ นี่นะฮะเอลสูบอกเลยว่าร่างนี้โมเดลเท่มากนะครับ ตอนอยู่ในเกมอะนี่นะครับปึ๊บถ้าวาร์ปนะครับก็ณตอนนี้ยังไม่มีนะครับ แต่มาลุ้นกันว่าจะมีแบบแยกมาให้หรือเปล่านะครับ เมื่อครอบครองสกินนะ นี่นะครับปึ๊บแล้วก็เอฟเฟกต์การโจมตีปกติครับ การโจมตีปกติบอกเลยว่าใหญ่มากกระสุน นี่ครับ แล้วก็ skill ที่หนึ่งครับนี่ครับ skill หนึ่งก็จะประมาณนี้นะครับ
捕捉灵感人生，小小变
แล้วก็ในส่วนของ เอฟเฟกต์ skill สองอ่ะจะมีคลื่นเสียงเพลงนะครับ ออกมาจากกดสกินนะฮะล้อมรอบตัวคลื่นเสียงเพลง นี่ครับปึ๊บนี่ครับตอนซูม
控制距离，把握情绪。
ปึ๊บ อันนี้ก็คือสกิลสองนะครับ แล้วก็ในส่วนของสกิล Ultimate นะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับ Ultimate อันนี้ตอนซูมใกล้ๆนะฮะสกิลสอง นี่ครับ Ultimate ชึบ
正义
ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของสกินใหม่เอลสุนะครับสกินต่อมานะครับเป็นสกินใหม่ของมาจานะครับสกินนี้ก็เป็นสกินที่ร่วมมือกับเกม
正义
Honor of King นะครับสกินนี้เป็นสกินที่มีเอฟเฟกต์สกิลแต่ว่าไม่มีท่าวาร์ปนะครับสกินเนี้ยรูปแบบกิจกรรมนะครับในการรับสกินนะจะมาแบบสุ่มส่วนลดสามครั้งนะลดสูงสุดที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ มาจาร่วมมือ แล้วก็ patch ต่อไปมาจา buff เลยนะ buff ความสามารถนะครับ buff เพื่อขายสกินเอาง่ายๆเดี๋ยวเราก็มาเริ่มดูที่เอฟเฟกต์การโจมตีปกติแล้วก็สกิล passive นะครับเดี๋ยวเราดูนะฮะ
哎，
นี่เป็นการโจมตีปกตินะครับ แล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกต์ของสกิล passive นะฮะนี่ครับ นี่ครับ passive แล้วก็สกิลที่หนึ่งฮะ ชึบ
请君饶关心意。
แล้วก็สกิลสองครับ นี่ครับสกิลสองเชื่อมต่อ
文武英。啊！
นี่เลยฮะชึบ
哎，
แล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกต์ของสกิล Ultimate นะครับก็จะแปลงร่างเป็นศาลานะครับ ที่อยู่ในกลางแม่น้ำนะ
凡彩映雾帘，
สเต็ปอย่างจีนนะฮะนี่ครับ
会影
อันนี้ก็คือสกินใหม่ของมาจานะครับยังไงก็รอกันได้ที่เซิร์ฟไทยนะครับ
千秋。
ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นสกินใหม่ของนาคอสนะครับสกินนี้เป็นสกินที่อยู่ระดับ mythical นะครับบอกเลยว่าโคตรแพงนะครับสกินนี้เป็นสกินที่จะมาในรูปแบบของกิจกรรมการสุ่มนะครับแบบเดียวกับคลิกซี่มาโจฮิเมะนะครับระดับ mythical นะฮะ
将奉还。
อันนี้ก็เป็นสกินที่มีครบทุกอย่างนะครับทั้งเอฟเฟกต์วาร์ปเอฟเฟกต์เสียงเอฟเฟกต์สกิลแล้วก็เอฟเฟกต์ของสกิลสองแบบ แล้วก็ปุ่มสกินนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะพามาดูนะครับ เป็นสกินที่ร่วมมือกับเกม Honor of King ยังไงก็เตรียมคูปองไว้นะครับน่าจะไม่ต่ำกว่า สามพันห้าร้อย คูปองนะครับสกินเนี่ยไม่ต่ำกว่านี้ ดวงนี้ก็ สามพัน นะฮะ แต่ว่าบางคนก็โชคดีนะครับแบบสุ่มครั้งแรกก็ได้เลยไง <laughs> เปิดรังผึ้ง นี่ครับการโจมตีปกติ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์สีฟ้านะครับเอฟเฟกต์มันจะมีสีเหลืองกับสีฟ้านะ นี่ครับปึ๊บ แล้วก็สกิลหนึ่งฮะ
是谁给了你们养生？
ชึบ แล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกต์สกิลที่สองนะครับ
要么赢，
เราดูนะครับสกิลสองปาดครับ
不是强大就会胜利，而是胜利者
นาคอสถืออาวุธ
必强大。
เล่มเดียว แล้วก็ในส่วนของ ultimate ครับ
不生寸草。
นี่ฮะ แล้วก็สกินเนี้ยถ้าอยากจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์เป็นสีเหลือง เราต้องไปสังหาร buff ฟ้านะครับ ถึงจะได้รับเอฟเฟกต์ใหม่มา ถ้า buff ฟ้าสิ้นสุดนะครับ
了一位主。
ก็จะกลับคืนสู่ร่างสีฟ้าร่างเดิม นี่นะครับเอฟเฟกต์ก็จะเปลี่ยนไปนะฮะ นี่นะครับ การโจมตีปกติแล้วก็ passive แล้วก็สกิลหนึ่งฮะ นี่เลย ชึบ แล้วก็สกิลสองนะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับสกิลสอง ชึบ เอฟเฟกต์ตอนมี blue buff อะจะสวยกว่านะฮะ ชึบ แล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกต์ของสกิล ultimate ครับ นี่ครับ ultimate ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของนาคอสนะครับ แล้วก็สกินนี้จะมีนะครับในส่วนของปุ่มสกินเอฟเฟกต์ท่า warp ท่าเต้น แล้วก็ character skin นะฮะ นี่นะครับตอนกลับคืนสู่ร่างเดิม แล้วก็ตอนเอฟเฟกต์ท่า warp นะครับ
是为了更大的野心。
ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ ปุ่มสกินนะครับ แล้วก็ป้ายประกาศคิว นี่ครับป้ายประกาศขยับได้นะครับป้ายประกาศ แล้วก็ท่าเต้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของ character ประจำสกินนะครับ
如果弱肉强食是妖界之
character ตอนเดิน
将尔等踩在脚下就是本王的法则。每个人心
นี่นะฮะ ตอนตายนะครับ แล้วก็ตอนคืนชีพ จากความตาย นี่เลยครับ
受到历代妖王的传承。
สกินนี้ไม่มีท่าเดินออกบ่อนะ ไม่มี อันนี้เป็นรูปโปรไฟล์ขยับได้นะครับ ประมาณนี้ของนาคอสส่วนต่อมานะครับ ก็เป็นสกินใหม่ของคลิกซิกนะครับ สกินนี้เป็นสกิน valor pass เซิร์ฟอื่นนะครับ อยู่เลเวลหนึ่งไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ อยู่ระดับ Limited เขียวนะครับ เซิร์ฟไทยก็อาจจะนำมาแบบ กิจกรรมเติมบองต้นเดือนนะครับ หรือกิจกรรมเติมคูปองต่างๆนะครับ ก็จะยัดมาให้นะสกินนี้ ของคลิกซิก ส่วนสกินต่อไปนะครับ ก็จะเป็นสกินใหม่ของโดเรียนะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับโดเรีย เสียดายนะครับ ไม่มีเอฟเฟกต์อะสกินเนี้ย นี่นะครับของดอเรีย ปึ๊บ ประมาณนี้นะ แล้วก็สุดท้ายอ่ะเป็นสกินของไอรินะครับเป็นเซตเดียวกับเซฟิตอ่ะที่มีอาวุธเป็นกุ้งนะครับ กีมก้ามปูก้ามกุ้งอ่ะ <laughs> นี่ครับของไอริไม่แน่จะแจกฟรีนะครับสกินเนี้ยธีมแบบนี้นะครับ ทุกสกินจะแจกฟรีนะ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับในการพามาดูเอฟเฟกที่อัปเดตมาใหม่ในวันนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ